สวัสดีครับวันนี้รายการ bewkung นะครับ อยู่กับผม bewkung นะโอ้ยเสียงดังว่ะ นี่ครับ ครับก็จริงๆเล่นมานานแล้วแต่ลืมกดอัด ก็ <coughs> ไม่เป็นไรนะครับ ขึ้นท้องอะเอาไว้ <coughs> ถ้าลืมกดอัดก็ไม่เป็นไร เล่นต่อกันเลย ได้ลูก6นิ้ว นี่ก็เป็นบ้านที่ผมสร้างนะอะไร แม่ก็ ถามว่าโกงไหมโอ้ไม่ได้โกงเลยแค่ยืมตังมาครับ โคตรเนียน <laughs> ก็ อะไรเนี่ยรอไปไหนแล้วง่วงแต่หิวข้าวเอาอะไรกันแน่ เราไปทำข้าวเสร็จไปนอนก่อนไป เอานอนหลับไป ทุกคนมีทีวีครับก็มีทีวี โอเค ไม่ไหวแล้ว ง่วงนอนอ่ะ เดี๋ยวค่อยฮะ ที่ ไปอาบน้ำก่อน จะเพิ่งคุยกันให้จิตนะนี่ โอ้โหมึงไม่ฟัง กูไม่เอา น้ำ ขับไปนอนเลย อ่ะ จานอีก9 ชั่วโมง ไว้โอเค ลูกยังไม่ทำการบ้านเลยใช่ไหม ถ้ามีเวลามาฟิตเนสอีกเหรอ เหม็นนะ ถูพื้น ซะโอเค ถูพื้นแล้วรีบขึ้นไปนอน ก็เดี๋ยวจะเริ่มหางานแล้ว ก็ต้องแรกไปให้มันโอเคให้มัน ดูเจอก่อนเดี๋ยวค่อยให้มันอันนั้นกัน ให้มันนอนไปให้หมดแล้วก็ปิดไฟ อึ๊บ โทษ โอเค เราต่อไปไม่ได้ ดูดิว่า ลูกไปทำงานกี่โมง ไม่ได้ไปทำงานอ้าวหยุดเหรอวันนี้หยุดเหรอ หยุดมี3 วัน หยุดครับหยุดโอ้นี่ก็หยุด โอ้ คนดูวันนี้มัน ดูไม่ได้นะ หยุดไปเที่ยวนอกกันไหมล่ะก่อนไปทำงานนะ อยากให้คนไปเที่ยวนอกกัน กินนี่เหรอกินตัวคน รีบไป พ่อรีบไปอาบน้ำ โอ้ยมึงก็เหม็นมึงก็รู้มึงก็ไม่ยอมไปอาบน้ำสักที ข้างบนก็ได้เข้าขึ้นมาเอา เอ้าไม่กดสักที เอ้า อะไรวะ เอ้า อะไรวะ เดี๋ยวมึงไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวลูกเหม็น อาบน้ำแล้วไปกินข้าวแล้วก็ งั้น ก็เปิดตู้ดูที่มีอะไรใช่ไหมโอเค ชีส ออกไปมอง ทานโอเค ลูกร้องชิบหายแล้ว ร่าเริงเพื่อได้อาบน้ำด้วยรีบไปเข้าห้องน้ำแล้วก็โอ้โหเหม็น กินข้าวเสร็จปุ๊บก็มา นี่ไปที่ นี่ ไปรีบไปรีบไป ทำหน้าที่หน่อยบิว โอเค โอเคฮะ ลูกสาวตื่นแล้วลูกสาว หิวข้าวไปกินเลยค่ะ ดูดิจานนั้น มีอะไรอีกตั้งบนจานรีบกินรีบกิน บูด ยังไม่ทำการบ้านเลยนี่หว่า รีบกินข้าว เราจะค่อยเอาที่หลังไปกินข้าวก่อน หยิบข้าวมา หยิบมาหนึ่งจาน มึงก็มัวแต่โบกมือ ใช้กันบ้านไป พ่อจะไปไหนบ้าง อะไรบ้างล่ะ เครียด อึดอัด หิวมาก เดี๋ยวเขาแย่ง รีบไปแย่งกินดิ
The time is 2 o'clock p.m.
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย มาที่นี่หน่อย มาที่นี่ไปจ็อกกิ้ง จ็อกกิ้ง ไป ดื่มเครื่องดื่มกัน แล้วก็ไปจ็อกกิ้งโอเค ไปจ็อกกิ้งเลย ไปกินข้าวแล้วก็ไปจ็อกกิ้ง อีก3 ทีนะ อะไรเนี่ย ไป มึงก็รีบกิน นะครับ รีบกินดิ พอพอพอ รีบกินรีบกินรีบกิน โอเคเรากันมาเสร็จแล้วมา พี่ชายคนทำกันบ้านเสร็จแล้ว ทำการบ้านก่อนดีไม่ไหน รีบมาทำการบ้านดิเฮ้ย วันนี้จะไปข้างนอกกันรีบทำเร็วๆ เร็วๆดิ โอเคแม่กินเสร็จนะ แล้วก็ไปจ็อกกิ้งเริ่มอ้วนแล้วเนี่ย จ็อกกิ้ง จะฟังเพลงอยู่ ทำไมเครื่องเธอไม่ให้ เย้อันนี้ต้นไม้โตแล้วนี่หว่า ปกติ ปกติหน้าของตัวเอง โอเคนะ คืออะไรวะ ไม่รู้มันคืออะไร แต่ลองมาดู แล้วกันมาแล้ว หิวข้าวก็ไปกินข้าวที่พี่ เปิดดูสิมี หนึ่งจานที่ไปหยิบมา เอาแล้วว่าจะ ไปจริงๆแป๊บนึง ไปเข้าแต่งงาน อ๋อถาม โอ้ช่างเถอะ ถอนวัชพืชอ่ะ น่าจะใช่นะ Water อ๋อ <laughs> ลืมรดน้ำทุกวัน ไม่หิวข้าวอีกแล้วเหรอ โอ้ชิบหาย ยิมอยู่ไหนวะ โอเคนี่เป็นล้างจานแล้วแม่นะ แม่ล้าง ไอ้มาเลยนะ แอปเปิ้ลอ่ะ คืออะไรวะ คืออะไรก็ไม่รู้อะ นี่คืออะไรวะลองมาดูกัน ไม่ได้ช่างเถอะ มึงบ่นอะไรมึงรีบกินข้าวดิเฮ้ย มึงบ่นอะไรของมันเนี่ย มึงอะรีบกินข้าวเลยเฮ้ย รีบ รีบเดินมาหน่อยดิเฮ้ย อะไรวะมึงคิดว่ามึงจะทำเป็น บุบน เลิกคุย ลูกเป็นอะไรมึงไม่สนใจอะไรเลยวะ เลี้ยงยากว่ะเฮ้ย ก็ได้อยู่นะผม เฮ้ย มันดูแปลกๆอ่ะ ใช่ ลงไป ก็ สวยก่อน ปิดด้วย ผ้าบาง สวยในใจตัวเอง ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็ <coughs> คือจบไปเพียงเท่านี้กับเกม The Sims นะครับผม เจอกัน บาย